สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PBFC NAN CLUB นะครับผมกับวิวสวยๆแบบนี้ แล้วก็รถสกูปปี้คันนี้ด้วยนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นตอนนี้ เราอยู่ที่เส้นทางไปบ้านห้วยลอยนะครับผมสะพานเส้นนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ไปขี่เล่นจากตัวอำเภอสันติสุขไปถนนหมายเลขสามกันนะครับ งั้นไปกันเลย โอ้เยี่ยมไปเลย วิวตรงนี้สวยมากครับ โอเค ไปกันเลย ก่อนเดินทางเราก็ต้องแวะเติมน้ำมันรถกันก่อนนะครับผม ตอนนี้น้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้ว ก็เลยแวะเติมขากลับจากตัวอำเภอด้วยนะครับ สตังก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ <laughs> ช่วงนี้จนครับผม โอเค เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมที่จะเดินทางกันแล้วครับตอนนี้ สวมใส่ถุงมือพร้อมเดินทางกันเลย ไปวันนี้ก็อากาศช่วงเย็นนะครับผมเพิ่งเสร็จจากการทำธุระในตัวเมืองมานะครับ แล้วก็มาตัวอำเภอ ตอนนี้อยู่ที่สี่แยกอำเภอสันติสุขนะครับ อยู่ใกล้ปั๊มพีทีเลย เดี๋ยวเราจะไปเส้นบ่อเกลือกันนะครับ เส้นทางที่จะไปบ่อเกลือ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสันติสุขนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปชมเส้นทางไปถนนเลขสามนะครับ กับผมก่อน ตอนนี้ก็จะออกจากตัวอำเภอแล้ว มุ่งหน้าสู่บ้านตัวเองนะครับ คือบ้านแม่สนานเนี่ยครับ เส้นนี้ก็ผ่านได้ครับ มันมีสองเส้นทางครับที่จะไปบ้าน วันนี้เปลี่ยนแนวขับรถกันบ้างนะครับผม อยู่กับรถมอเตอร์ไซค์สกูปปี้ขับขี่สบายเลยครับผม ตอนแรกก็หาคลัตช์ไม่มีนะครับ <laughs> มันเผลอครับ ขับรถมีคลัตช์ไง มันเผลอ พอมาจับขับรถ เอ่อ เกียร์อัตโนมัติเท่านั้นแหละครับผม หาตัวพักเท้าไม่เจอครับ <laughs> ด้วยความเคยชินนะครับ ขับเจ้ารถผีแดง ก็ขี่คันนี้ก็สนุกอยู่นะครับ เหมือนจะสบายกว่าเจ้าผีแดงเยอะเลย เลี้ยวซ้ายไปปัว เลี้ยวขวาไปบ่อเกลือภูฟ้ากัน เออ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 โอ้โหเกือบไป <laughs> มัวแต่ดูป้าย โอเคครับ งั้นเราเลี้ยวขวาไปบ่อเกลือภูฟ้ากันเลยดีกว่าครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นเข้าบ่อเกลือ ภูฟ้านะครับ โอเคไปกันเลย เส้นทางน่าขี่นะครับ ผมบอกตรงๆเลยกับวิวข้างทางไปถนนหมายเลขสามนะครับ แล้วก็ก่อนจะถึงถนนหมายเลขสามก็จะมีถนนตัว ยูด้วยนะครับผม หรือเรียกว่า I love you นั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่า you จะรักหรือเปล่า <laughs> วิวก็จะสวยนะครับ นี่คือป้ายนะครับ สู่เมืองน่าน ว้าว ไปกันเลย ก่อนที่จะไปถนน I love you นะครับ วิวข้างทางตรงนี้ก็สวยเอาเรื่องเลย มีจุดแวะพักชมวิวนะครับ มีที่พักแล้วก็มีพวกเครื่องดื่มอาหารด้วยนะครับ ส่วนมากเขาก็จะมาชมวิวกันบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าวิวตรงนี้ตอนช่วงเย็นๆจะสวยมากเลยครับ ถ้าจะมากลางวันก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้ามาตอนใกล้ไอ้ใกล้พระพระอาทิตย์ตกนะครับ ผมบอกได้คำเดียวว่าตรงไอ้ถนนเส้นเนี้ยสวยจริงๆ ผมก็ยังชอบเลยนะ เวลามาตอนเย็นๆเนี่ยชอบมาถ่ายวิวตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ประมาณครึ่งได้ วิวจะสวยมากครับ ผมแนะนำให้มาตอนช่วงเย็นๆกับตอนเช้าครับ น่าจะดี อยากจอดถ่ายนะครับ แต่ไม่มีเวลาแล้ว ต้องรีบกลับบ้านนะครับ เพราะว่ามีเรื่องจำเป็นนะครับ ก็เลยแวะเส้นนี้แล้วก็แวะถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมดูกันด้วย อาจจะไม่ได้แวะจอดถ่ายนะครับ ก็จะขับรถช้าๆไปเนาะ ชมวิวไปด้วยกันนะครับ คลิปอาจจะใช้เวลานานนะครับในการถ่าย เพราะว่ากว่าจะถึงถนน I Love you แล้วก็ถนนหมายเลขสามก็ใช้เวลานิดนึง ผมบอกคำเดียวนะ ถนนเส้นเนี้ยสวย ถ้ามาช่วงเย็นนะ ผม ผมบอกได้ ได้เลยว่าคุณอาจจะถูกใจกับวิวที่เจอข้างทางกับก็เป็นได้ ถนนก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับ ถ้าเลยดอยนี้ไปก็ไม่โหดเท่าไหร่แล้ว <laughs> นะครับ โอ้ ธรรมชาติ ภูเขาต้นไม้ ป่าไม้ สวยจริงๆ เมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ ผมบอกเลย เมื่อก่อนนี้เป็นป่าทึบอยู่นะ แต่พอมาตอนนี้แล้วก็ถนนสวยมาก เห็นไหมครับ มีภูเขาต้นไม้ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับ แต่ช่วงเวลาเย็นไม่ค่อยเยอะเท่าตอนกลางวันเท่าไหร่ ผมก็อยากไปถ่ายนะถนนหมายเลขสาม แต่วันนั้นเห็นออกข่าวว่าติดยาว ห้า กิโล ผมก็เลยไม่แวะถ่าย สักเท่าไหร่นะครับ ตอนนั้นก็เลยมาถ่ายหลังๆ ช่วงที่เขากลับไปทำงานหรือกลับไป ต่างจังหวัดกันนะครับ จะแซงพี่ใหญ่ได้ไหมเนาะ ดูขอดูเส้นทางก่อน เอาพี่ใหญ่เปิดไฟเลี้ยวแล้ว แซงสิครับ ขอบคุณครับ อ่าเขาตบไฟเลี้ยวให้เราเราก็ต้องขอบคุณเขาสักนิดหนึ่งนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ ถนน I love you อดทนรออีกนิดนึงนะครับ ว้าว เรามาถึงแล้วนะครับ ถนน I love you หรือตัว U วิวตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกจะสวยมากเลยนะครับ แนะนำให้มาเวลาช่วงเย็นๆเลยครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะด้วย เดี๋ยวผมจะไล่เก็บบรรยากาศเท่าที่จะทำได้ให้ชมกันนะครับ นี่ครับ โอ้โห สั้นๆครับ ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าไม่ได้แวะถ่ายนะครับ ต้องรีบกลับ เดี๋ยวผมตัดฉากไปตอนถึง ใกล้เอาใกล้ถึงถนนหมายเลขสามดีกว่าเนาะ หรือตัดฉากที่ว่าสวยๆให้รับชมกัน โอเคครับ ขี่สกูปปี้แล้วรู้สึกว่าได้ feel ที่แบบ ขับขี่สบายครับ แบบมันสบายแบบบอกไม่ถูกครับ มันขี่แบบ มันได้ feel ครับ มันได้ feel ไปอีกแบบหนึ่งนะ ขี่สกูปปี้เนี่ย เหมือนมันผ่อนคลายครับ กับบรรยากาศอย่างนี้ พอไม่ได้ยินเสียงท่อรถตัวเอง ไอ้ท่อไอ้ผีบินนะครับ ไอ้ผีแดงนี่ <laughs> แล้วมันได้ feel แบบ แบบนี้ครับ แบบ ไม่เคย เจออะ ปกติก็ขับแต่รถมีคลัตช์ไงครับ ต้องนั่งคล่อมใช่ไหม แต่คันนี้ผมนั่งแบบ นั่งยืดตัวตรงรับลมอะครับ กับบรรยากาศคือ มันแบบ เหมือนธรรมชาติบำบัดให้เราชื่นแบบสดชื่นนะครับ ตลอดเส้นทางอะ แล้วก็ขับชมวิวไปด้วยครับ ปกติถ้าขี่ผีแดงเนี่ย คือไม่ทันได้ชมวิวหรอกครับ ไปแล้วไปในไปกับการเทโค้ง วิวจะดีมากเลยครับ ช่วงเย็น ถนนก็ดี วิวก็สวย บรรยากาศก็โอเค ช่วงเย็นๆ โอ้โห ตรงนี้คือสวยมากครับวิว ว้า ถูกใจจริงๆ นี่แหละครับ เส้นทางไปบ้านผม แต่ถ้าไปอีกเส้นหนึ่งจะไม่เจอวิวอย่างนี้นะครับ ผมบอกเลย มองไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้กับ เขานะครับ อันนี้แต่เส้นนี้จะโล่งนะครับ ถึงจะไกลหน่อยแต่คุ้มนะครับ เส้นนี้ วิวสวยมาก ขอเรียกตรงนี้ว่าถนนลอยฟ้าได้ไหมครับ คือมันสวยมาก <laughs> อย่างกับถนนลอยฟ้าเลย โอ้ วิวดีมาก อยากถ่ายรูปนะครับ แต่ขอเป็นบันทึกวิดีโอให้ท่านผู้ชมรับชมแทนก็แล้วกันนะครับ เราใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกประมาณ ห้าร้อย เมตรก็จะถึง ว้าว บิ๊กไบค์ สายทัวริงมาเที่ยวกัน โอ้โห ใกล้แล้วครับ ใกล้จะถึงถนนหมายเลขสามแล้ว อดใจรอนิดนึงนะครับ ข้างหน้านี่เอง ดูซิว่าคนจะเยอะหรือเปล่าครับ ช่วงเวลานี้ น่าจะห้าโมงได้แล้วมั้ง มาดูกันซิ คนก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศให้รับชมกัน นี่ครับผมคือถนนหมายเลขสาม เป็นไงครับ สวยเลย อากาศดีดีครับช่วงเวลานี้ นี่ครับ มาเวลานี้คนไม่ค่อยเยอะ ต่อไปก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมเส้นทางไปบ้านผมแล้วกัน เห็นไหมครับ ต่อให้ผ่านถนนเลขสามมาแล้วก็ยังมีวิวให้ชมนิดนึงนะครับ เป็นภูเขา วิวตอนเย็นก็จะออกออกจะดีสวยกว่าเยอะเลย ผมพูดคำนี้มากี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> มันก็สวยตลอดนั่นแหละครับ <laughs> แล้วแต่คนชอบนะ ใครจะมาตอนเช้าตอนกลางวันหรือตอนเย็น แต่ส่วนมากผมจะมาเช้ากับตอนเย็น ส่วนกลางวันร้อนครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะขี่เจ้าผีแดงมาชมแล้วก็ถ่ายบรรยากาศกันเลยเนาะ คืออันนี้รีบกลับบ้านนะครับผม เลยไม่ได้จอดถ่ายหรือแวะถ่าย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะขี่เจ้าผีแดงมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกับถนนข้างทางกันบ้างนะครับผม โอเคครับ เส้นทางที่จะเข้าบ้านผมก็สวยอยู่นะ แต่พอถึงสามแยกไปทางบ่อเกลือกับทางสันติสุขเดี๋ยวก็จะเป็นป่าทึบแล้วครับ นี่ก็จะเป็นโค้ง ตรงนี้ก็ผมก็หลุดหลายรอบอยู่เกือบเกือบหลุดนะครับ <laughs> จะมีวิวตรงนี้ครับ เป็นวิวที่ผมชอบนะ เวลาแต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ถ่าย เนี่ยครับ วิวตรงนี้จะสวยเลย แต่มันจอดไม่ได้ครับ ก็อยากจอดอยู่ <laughs> แต่มันเป็นทางโค้งลงดอยครับ ก็เลยไม่กล้าจอดถ่าย แต่ถ้าช่วงที่ไม่ค่อยมีคนเนี่ย ผมจะเสี่ยงจอดถ่ายสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็รีบกระโดดขึ้นรถเลย ตอนนั้นผมก็จะจอดถ่ายตรงนี้แหละครับ วิวเขาจะสวยมาก ถนนก็ขับขี่สบายครับ ขับสกูปปี้นี่ก็สนุกเอาเรื่องเลยนะ นี่ครั้งแรกนะที่ผมขับรถไอ้สกูปปี้แนวนี้ในการขับออกมาชมวิวบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ส่วนมากผมไม่ได้ใช้หรอกรถคลิกหรือรถเกียร์ออโต้หรือว่ารถออโต้อย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเป็นครั้งแรกของผมเลยนะที่ได้จับสกูปปี้รถออโต้ คือขับแล้วมันสนุกจริงนะ มันเป็นแนวแบบขับขี่สบายชมวิวไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องขับเร็วหรือไม่ต้องรีบอะไรประมาณนั้นน่ะ จะเป็นสายอย่างนั้นเลยนะ ขับช้ากินลมชมวิวไป เส้นทางนี้ก็พอถึงสามแยกเดี๋ยวก็จะถึงเป็นป่าทึบแล้วครับ เมื่อกี้อาการสั่นนะครับ คือหนาวนะครับผม จุดนี้คือหนาวจริงนะครับ ที่สั่นเมื่อกี้คือผมหนาวนะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นป่าอนุรักษ์ ไอ้กลุ่มอนุรักษ์ป่าไม้นะครับผม ใกล้ ใกล้จะถึงเส้นทางกลับบ้านแล้วนะครับ ตรงไปก็จะเป็นเส้นบ่อเกลือนะครับผม ดอยภูคาหรือจุดชมวิวเยอะนะครับ ถ้าเลี้ยวขวานี่คือเข้าเส้นอำเภอสันติสุขแล้วครับ หรือเส้นทางไปบ้านผมเอง เดี๋ยวผมตัดฉากไปไอ้ก่อนจะถึงบ้านแล้วกันครับ อ่า ถึงเข้าทางหมู่บ้านสักที นี่คือทางเข้าหมู่บ้านนะครับผม เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลย ว้าว จะถึงบ้านแล้ว หมู่บ้านที่แสนสุข หมู่บ้านที่ล้อมรอบไปด้วยป่าเขา เป็นหมู่บ้านที่หนาวทุกปี <laughs> แตะน้ำแทบไม่ได้ครับ โอ้ยยอมใจเลย หนาวจริงครับ ช่วงปีใหม่เนี่ย สุดๆเลยความหนาว ถึงขั้นต้องต้มน้ำอาบนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยยอมใจยอมใจ มาปีนี้สนุกมากเลยครับ ปีก่อนๆป่วยครับ <laughs> แต่ปีนี้ไม่ป่วยครับ แต่มีไอนิดหน่อยครับ โอเค บ้านก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จนะครับ มาวันเอ่อแรกคือรกมาก แต่ตอนนี้คือเคลียร์ได้ไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ โอเค ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชม อืม โอเค บายครับผม แล้วเจอกันกับคลิปหน้า ขับเจ้าผีบินไปเที่ยวกัน โอเคครับ